เราจะรู้ได้อย่างไรนะคะว่าองค์เทพที่มาเข้าฝันเราหรือพยายามมาติดต่อสื่อสารกับเราเนี่ยท่านเป็นใครนะคะ จริงๆเนี่ยนะคะถ้าเราฝึกแบบขั้นแบบฌานเข้าแบบอัปปนาสมาธิได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คงจะมีแนวทางในการสื่อสารตรงนั้นนะคะในการสื่อสารกับชาวโลกทิพย์ อุปจารสมาธิ <laughs> พี่มิ้นพูดผิดอีกแล้ว <laughs> ขออภัยปกติไม่ค่อยจะชอบจำคำศัพท์อะไรต่างๆนานาพวกนี้นะคะอุปจารสมาธินะ นะคะเนี่ยเอาไปปรึกษาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็แล้วกันนะคะ เนี่ยนะคะก็คงจะมีทางนะแต่ว่านะคะคนที่เข้าฌานไม่ได้เนี่ยพี่มิ้นก็เคยถามพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหมือนกันแล้วคนที่เข้าฌานไม่ได้ล่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกว่าถ้าเขามีเหตุปัจจัยนะถ้าเขามีเหตุปัจจัยเช่นแบบเคยแบบผูกพันกันมามากๆนะคะกับองค์เทพหรือโอปติกะนะคะนั้นๆเนี่ยก็จะ มีสักอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเหตุปัจจัยนั่นแหละนะคะที่จะทำให้ช่องทางการสื่อสารมันก็มีเหมือนกันนะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้ชัดเจนหรืออาจจะไม่ได้เที่ยง ตรงเท่ากับผู้ที่เข้าฌานได้นะคะอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปแต่ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าองค์ไหนคือมันต้องถ้าท่านเป็นคนถ้าท่านเป็นองค์ที่มาพยายามมาติดต่อสื่อสารกับเรานะคะเชื่อไว้เถอะนะคะว่าถ้ามันจำเป็นที่เราจะต้องได้รู้ชื่อท่านนะคะท่านก็จะพยายามเพิ่มนั่นแหละนะคะที่จะบอกเราว่าท่านเป็นองค์นี้องค์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นะคะแต่ว่านะคะสำหรับพี่มิ้นท์นะคะช่วงแรกๆก็มีความสงสัยเยอะนะคะแต่ว่าไปๆมาๆก็ ไม่เป็นไรก็แล้วกันคืออันนี้ของตัวเองอะนะ องค์ไหนก็ได้นะคะขอให้ ช่วยลูกก็แล้วกัน <laughs> คิดอย่างเงี้ยนะคะช่วยลูกก็แล้วกันนะคะช่วยให้ลูกแบบรอดไปได้ในแต่ละเดือนอะไรเงี้ยนะคะเอาแค่เนี้ยนะคะแล้วก็ อธิษฐานอะไรขออะไรท่านให้ความช่วยเหลือนะคะประมาณนี้ก็ได้ท่านจะเป็นองค์ไหนหรือว่าองค์ที่เราคาดการณ์ว่าเราสื่อสารว่าเป็นองค์นี้จะถูกหรือจะผิดเพราะว่าตราบใดที่เรายังแบบไม่ใช่ผู้ที่แบบโหเข้าฌานได้ดีมีอภิญญาอะไรเงี้ยเราแบบกลางๆกับตัวเองไว้ก่อนอย่าเพิ่งแบบเชื่อตัวเองมากนะคะทั้งที่เราก็ไปรู้มาแล้วว่าเป็นองค์นี้องค์นั้นอะไรเงี้ยแต่การรู้ของเราเนาะ มันก็อาจจะยังไม่เที่ยงตรงนะคะได้เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยไม่ประมาทไว้ก่อนดีนะคะแล้วก็เราก็พยายามมีเหตุผลกับตัวเองว่าเราจะรู้ไปทำไมนะคะ เนาะแต่ว่าอันเนี้ยมัน work กับพี่มินนะคำถามเนี่ยเวลามาตั้งคำถามว่าเอ้ยเราจะรู้ไปทำไมขอให้ท่านช่วยเราท่านเมตตาเราก็พอแล้วแต่ของบางคนเฮ้ยมันอยากรู้อะ <laughs> นะคะเข้าใจแต่ว่า ก็ลองดูนะคะลองดูนะคะว่าไปไปมาๆแล้วการอยากรู้ของเราตรงนี้ เนี่ยนะคะนอกเหนือจากการอยากรู้เนี่ยเราไม่ได้ทุกข์ทรมานเรื่องอื่นเลยท่านก็ช่วยเราท่านก็เมตตาเราเราก็ได้รับสัญญาณอะไรบางอย่างมีปาฏิหาริย์อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นกับเราแค่ไม่รู้แค่นั้นเองว่าเป็นองค์ไหนชื่อว่าอะไรเกี่ยวข้องกับเราอย่างไรนะคะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะถ้าเราปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะค่อยๆวางได้กับการร้อนใจนะคะกับการอยากรู้นะคะ อดีตความสัมพันธ์หรือว่าท่านเป็นใครเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเบาลงนะมันจะเบาลงได้นะคะมันจะได้ไม่รบกวนเรานะคะขอแค่ เราได้รับประโยชน์อะไรบางอย่างจากท่านจากการเมตตาของท่านชาตินี้ไปก่อนอ่ะก็โอเคแล้วชาติหน้าได้รู้แน่นอนนะคะชาติหน้าน่าจะได้รู้แน่นอนนะคะเพราะเราก็ตายพอตายปุ๊บเราก็ไปอยู่ในโลกทิพย์โลกเดียวกันกับท่านอ่ะนะคะก็อาจจะได้รู้แน่นอนนะคะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่มินค่ะ